สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับตัวละครที่ชื่อว่า The Oni นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวกันนะครับว่า perk ต่างๆของ The Oni จะมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ เอาล่ะครับผมไปดูกันเลยดีกว่านะครับ skill แรกของ The Oni นะครับซันชินนะครับผมจะมีความสามารถในการมองหน้าต่างและแผ่นไม้ของผู้รอดชีวิตนะครับผมในระยะ ยี่สิบสี่ เมตรนะครับ การโจมตีผู้รอดชีวิตจะปิดสถานะซันชินนะครับผม นี่ครับ ด้านขวามือคือ cooldown นะครับผม โจมตีหนึ่งครั้งจะติดสถานะซันเอซันชินจะถูกปิดใช้งานทันทีนะครับผม การโจมตีผู้รอดชีวิตจะทำให้ผู้รอดชีวิตบาดเจ็บและติดลูกแก้วเลือดนะครับผม เราสามารถคลิกที่มือเก็บลูกแก้วเลือดได้นะครับ เอาละครับ skill ที่สองคือโลหิตกังวานนะครับผม ผู้รอดชีวิตที่บาดเจ็บจะติดสถานะเลือดท่วมและหมดกำลังนะครับผม เฉพาะที่บาดเจ็บเท่านั้นนะครับ คนที่ไม่บาดเจ็บจะไม่ติดสถานะหมดกำลังนะกับเลือดท่วมนะครับผม นี่ครับ สังเกตได้ครับว่าเลือดของผู้รอดชีวิตจะไหลเยอะมาก เนี่ยครับไหลเต็มเลย เป็น perk ที่ดีมากครับผม skill ที่สามนะครับ เทวทันนะครับผม ทุกครั้งที่ผู้รอดชีวิตตันแผ่นไม้หรือฉายไฟฉายใส่เรา เขาจะติดสถานะไม่รู้ตัวนะครับ และเราจะเห็นออร่าเป็นเวลาสี่วินาทีนะครับผม เอาละครับ เรามาดู ulti ของเขากันดีกว่านะครับผม ulti ของเขาจะสลับกระบองจากดาบเป็นกระบองนะครับ เราจะสามารถกดพุ่งได้นะครับผมนี่ครับผม เราจะสามารถกดพุ่ง การโจมตีผู้รอดชีวิตแค่ครั้งเดียวจะสามารถทำให้เขาล้มได้เลยนะครับผม โดยที่เขาแบบ ไม่ต้องบาดเจ็บนะครับผม นี่ครับ กดพุ่งแล้วสามารถกดตีได้นะครับ กดพุ่งแล้วกดตีนะครับผมถึงจะโจมตีให้นะครับ กดพุ่งคือมันต้องกดโจมตีเท่านั้นนะครับ ถึงจะตีให้ นี่ครับผม กดง้างตีระยะการตีจะไกลมากนะครับ เอาละครับ เราเข้าไปดูในเกมปกติกันเลยดีกว่านะครับ อ่า เข้ามาแล้วนะครับผม add-on ที่ เอ้ย ไม่ใช่ perk ที่ผมใช้จะเป็นกั้นหน้าต่าง กันตัน ไม้แตก แล้วก็กระเทิบข้างแรงนะครับ ประเด็นคือที่ผมจัด perk แบบนี้ เพราะผมเล่นไม่ค่อยโหดนะครับผม แล้วผมก็เป็นมือใหม่ด้วย อ่า ผมเห็นผู้รอดชีวิตละ เขารุมปั่นอยู่ สามสี่ คนนะครับ นี่ครับระยะการตีไม่ค่อยไกลมากนะครับ โดยมันสั้นนะครับผม กด กดค้างแล้วมันก็สั้นมากครับ เป็นเพราะแพทหรือว่าเป็นเพราะอะไรผมไม่รู้นะ เอาละครับ เราต้องกระจายความเจ็บปวดนะครับ ตีให้เจ็บหมดทุกคนนะครับผม ไม่ต้องไปแบบซ้ำคนเดิมนะครับ ถ้าผู้รอดชีวิตอยู่ใกล้นะครับ ตีครั้งเดียวแล้วก็ไปตีตัวอื่นนะครับ เออ เอ้า คุณเบนไปไหน อืม ทำไมรอยเท้ามันหายไวจัง เอ้า เอาหายไปเลย เออ ช่างเถอะ เราไปหาตัวอื่นกันดีกว่านะครับ โอ้ย เอ้า ยืนให้ตีเฉยเลย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย แตกไปดีครับ ทีมเขามาน่าจะมากันแบบคนละตี้นะครับผม เป็นตี้แยกนะ ผมก็เลยแบบเก็บง่ายหน่อย อ่านะครับ คุณ คุณเบนผมเห็นละ ผมบิน ผมบิน ที่ผมเห็นผมบิน ผมเห็นแล้วนะ เนี่ย แล้วรอยเท้าเขาก็หายไป อ๋อ เขาเดินเก็บรอยเท้านะครับ เขา เขาพับไม้ไปนะ มีผู้รอดชีวิตอยู่ประมาณสามคนนะครับ ผมเปิดอันติยัดเลย โดนนะครับ แต่ว่าติดบอลโล่นะครับ ผมไล่อีกคนดีกว่า ไหน อ๋อนู่น วิ่งไปลายเดียวกันเลยนะครับ ผมพุ่งไปนะ ผมตีนะครับ ยังไงก็โดนนะครับผม พุ่งตรง เดินตรงอย่างนี้ เดี๋ยวผมไล่ต่อเลยนะครับ จนกว่าตีผมจะหมดนะ ผมยังไม่แขวน ไม้ผิดด้าน น่าจะเป็นมือใหม่ด้วยแหละครับ <laughs> เวลาผมก็มือใหม่เหมือนกัน เมื่ออันตีหมดเราต้องเก็บลูกแก้วที่ตกอยู่นะครับ รู้สึกว่าจะต้องกดเก็บสักพักนึงครับ ลูกแก้วถึงจะไหลเข้านะ กดเก็บแป๊บเดียวไม่น่าจะได้นะครับ แขวนบินก่อน อ่า มีคนทำเครื่องระเบิดนะ เดี๋ยวผมแขวนเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ แล้วผมจะเดินไปตรงเครื่องระเบิดเลยนะครับผม เขาน่าจะปั่นไฟอยู่ตรงนั้นนะ ผมเก็บลูกแก้วแป๊บนึง อืม ขึ้นมาบนไปนะ โอเค ผมปล่อยเขาช่วยไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมมากระทืบเครื่องตรงนี้ก่อน ตรงนี้น่าจะมีคนอยู่แล้วนะ น่าจะเป็น The White ตัวหนึ่ง โอเค The White จริงๆด้วยครับ มีดาบนะครับผม ไม่รีบ ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะเราคุมเกมแล้วนะครับ ห้าเครื่องอยู่เลย ตอนนี้ผมมีไม้แตกแล้วนะ ผมสามารถยัดไม้ได้เลยนะครับผม ตรงนี้ตรงนี้ เอาอีกคนนึงปล่อยตายแล้วนะ โอ้ ทำไมไม่ไปช่วยเพื่อนเนี่ย ผมยัดไม้เลยนะครับ เอาตีไม่โดนเหรอ ระยะการตีระยะการตีรู้สึกแผ่นนี้มันสั้นมากนะครับ ก็ต้องเดินแบบใกล้ๆก่อนถึงจะตี ได้นะครับ ต้องเก็บลูกแก้วเลือดแป๊บนึง ผมใช้การฟังเสียงเอานะครับเพราะว่า ผมมองรอยเท้าไม่ค่อยเก่งนะครับ จะมองรอยเลือดได้อยู่นะ โอเคผมรู้สึกว่ามีคนอยู่แถวนี้นะ ก็คือแถวนี้นะครับ อ๋อ หาดูตู้ก่อนไม่มีนะฮะ เขาน่าจะฮิวกันตรงนี้นะครับลูกแก้วเลือดเต็มเลย น่าจะอยู่แถวนี้แหละครับไม่ไปไหนหรอก ไม่มี โอเค ผมว่า อ๋อนี่เจอแล้วครับผมจะเป็นคอเน็ตนะครับ ตีคอเน็ตก่อนนะครับ วินน่าจะไปช่วยเพื่อนนะครับไม่ไม่ทันช่วยจริงๆด้วย ตีไม่โดนนะครับ อ้าว เดินเข้าไปอย่างนี้ก็แตกสิครับ เดี๋ยวผมหาลุงวินต่อเลยนะ ลุงวินน่าจะมีฮิวคอเน็ตนะ เราโอ้โหตีหมดพอดีนะ ไม่เป็นไรเดินตีธรรมดาก็ได้ อ้าว อืม โอ้ หลอกใครไม่ได้เขารอพับไม้อยู่ ไปไหน อ้าวอยู่ในตู้ โดนทีครับ เขาออกมาแบบนี้นะ เมื่อกี้ผมนึกว่าเขาฉีกไปนะครับ เดี๋ยวผมแขวนลุงวินก่อนเลยครับเดี๋ยวเขาลุกขึ้นมาได้นะครับ ขึ้นเสา โอเคผมได้อันติอีกรอบแล้วนะครับผม ถ้าลุงวินเขาแบบ เฮ้ยไม่ใช่ลุงวินดิคอเด็ดเขาหลุดมาผมก็ไล่ต่อได้นะครับ ผมมีอันติอยู่ ขึ้นเสาไปอีกคนนะครับเดี๋ยวผมหาเดอะไว้ก่อนนะ รู้สึกเสียงอยู่ใกล้ๆมากอะ อยู่ไหนวะ อยู่ตรงข้ามอะ โอเคผมเห็นแล้วนะครับเดอะไว้อยู่นี่ เดี๋ยวผมเอาไปแขวนก่อน การเล่นเดอะโอนี้มันเล่นง่ายนะครับ ไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะ แต่ว่ายากตรงที่คุมตรงที่เขากลายเป็นอีกร่างหนึ่งนะครับร่างตัวถังนะเข้าใจใช่หรือเปล่านะที่เขาเปลี่ยนกระบองอ่ะ นะครับ ตรงนี้จะคุมยากมากครับ แต่ไม่เหมือนบูเบลลี่นะครับ เพราะว่าเขาชนเขาอาจจะพุ่งไปนะครับผม พุ่งไปนะครับ ผมพุ่ง เขาจะถลายไม่ได้นะ ก็ไม่มีอะไรมากฝากกดติดตามกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม